เฮ้ย เต่าน้อย เหมือนบ่อบนเลยอ่ะ บ่อบนก็เจอเต่าน้อยแบบนี้ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โห เอา โอ้ย ปลาไหล โอ้โห ตัวใหญ่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา 800 บาท พิกัดอยู่ที่บ้านสันโค้งอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ และสภาพบ่อเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยครับหญ้าเต็มบ่อเลยนะครับ ก็คงต้องมาลุ้นกันละครับว่าวันนี้เราจะได้ปลากลับไปเยอะไหม มันจะคุ้มค่าบ่อ 800 บาทหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยครับ เสือ เริ่มแล้วนะครับ น้ำแห้งพอสมควรแล้วครับ เราจะเริ่มหาขอบขอบบ่อนะครับ น่าจะได้เจอปลาช่อนกับปลาไหลอยู่ครับ ต้องมาลุ้นกัน โอ้โอ้
อุ้ยปลาไหล
ฮะโอ้ไซส์สวยไซส์สวยโอ้ยนี่ครับโอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวย
โอ้
ไซส์กลางๆเกือบใหญ่นะครับโหคลำลงไปไม่ถึงนาทีก็เจอปลาไหลแล้วครับโอ้ตกใจใบไม้นึกว่าปลาช่อน
ปลาไหล
ฮะ
ปลาไหล
ไหนอะถึงไหนแล้ว
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งอะโอ้โห ที่จริงบ่อนี้อยู่ติดกับบ่อที่เราเคยได้ปลาไหลในรอยแตกนะครับ อยู่ติดๆกันเลยครับ บ่อนี้ก็เลยได้เจอปลาไหลในรอยแตกเหมือนกันเลยนะครับ
ปลาไหล
โอ้ ตัวใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ โอ้ ปลาไหล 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 ตัวใหญ่อีกแล้วครับ
โอ้ เต่า
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย เต่าน้อย
เก็บเลย เก็บ
เหมือนบ่อบนเลยอ่ะ บ่อบนก็เจอเต่าน้อยแบบนี้ตัวหนึ่ง เอาเก็บใส่
น้องเต่า
โอ้ย น้องเต่า น้องเต่า
น้องจีน่า
จีน่ากลับมาทวงบัลลังก์
ไหน อุ้ย ตัวใหญ่นี่
โผล่มาเนี่ย
เอ้า
แล้วหยุดออกขึ้นออกขึ้น
โอ้โห
โอ้ ตัวใหญ่
โอ้ โอ้ โอ้
ต้องถึงมือเลย
ได้แล้วจ้า ตัวใหญ่อยู่เนอะ
ไม่ใช่ตัวข้างในโดดออกเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ข้างในมีตัวใหญ่อยู่
ไซส์สวยๆ สองตัวแล้ว
มันจ้องหน้าอยู่
โอ้ เนี่ย ข้างหลังต้องดูดีๆ บางทีมันก็จะออกมาแบบนี้แหละ โอ้ ปลาช่อนนี่ ติ ใครก็ได้มาจับหน่อย นี่ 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 ไม่ได้ออกมาจากถังใช่ไหม
นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
ดูหน่อย โอ้โห ไซส์สวย ไซส์สวย หวังว่าไม่ได้ออกมาจากอันนั้นนะ
ในนี้ก็ยังอยู่ครบ ตัวใหญ่ก็มี
ดี มันพะงาบพะงาบอยู่เมื่อกี้ อ้าปาก
ข้างหลัง
แต่เยอะเขาสุกแล้ว
เอาหูยังขี้ไก่อยู่เลย
นั่นนั่นนั่น มาอีกแล้ว เจออีกแล้วมั้ง
ลำ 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 ลำ
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มันไม่ได้ไปทางเดียวนะ รอยแตกมันไปหลายทาง โอ้ตัวใหญ่
เอาจับปูจับปู
โอ้โห นี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้โอ้โหเอา นี่คือตัวเมื่อกี้แหละ ตัวแบบว่าสีส้มๆเลย สุดยอด
แล้วมันดูหลานในเรา เมื่อถึงจะน่าไปอู้หรอ นี่ไงปลาช่อน
หืม
นี่ไง
ใช่เหรอโอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ยได้แล้วจ้าเอา
อยู่ป่านี่ก็ ไม่เถอะ
ไอ้ก้อนเนี่ยเห็นตั้งนานละนึกว่าเป็นดิน เสือกระจอกครับเสือกระจอก ไม่เห็นช่วยจับปลาเลยเสือ
ก็ไม่เอาแต่นั้น
นี่หนูลองไปดูในกระสอบสิปลาสละ ปลาสละเต้นอยู่ในกระสอบนะ โอ้ยปลาช่อนนี่ ปลากั้งปลากั้ง โอ้ทางนู้นนี่ ผมมันหน่อยปลาโอ้
ไป
เสร็จผมแล้วครับ โทษที กลัวลงน้ำ
ไม่เป็นไรตัวเล็ก
เราได้แต่นะเราได้หน้าที่แต่นี่แหละไล่ออก
ต้อนออกมาแล้วก็ให้คนข้างล่างจับ
มา ได้อยู่ อะไรคน
โอ้ปลาไหลปลาไหลอติอติ อยู่ในนี้ น่าจะไม่ใช่ตัวนี้
เฮ้ยเข้าไปทางนี้
นู่นนู่นนู่น ได้แล้วโอ้ นี่ครับ โอ้ เก็บใส่ มีอีกไหม
อีกหน่อย
นี่นี่นี่โอ้ตัวใหญ่ โอ้
อันไหน
อ่ะ สองตัวแล้ว
อีกหน่อย
โอ้ย จิบบัวสิ
อืมเป็นไร
นู่นมันลงยาละ
ของใครเป็น
เสือทำอะไรอ่ะ เสือทำอะไรครับ
พูดเจ็บมั้ย เจ็บมั้ย
อ่าโทษเยอะ
ตอนนี้น่าลุ้นอยู่
นี่ไง
อย่านะอย่านะอย่าให้มาถึงที่นี่นะ รอเสียบเด้อ โอ้แต่ละปลาไหลแต่ละตัวก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเหมือนกัน บ่อแบบนี้ก็สนุกอ่ะ
ตรงนี้ ใช่ป่ะ
ยากหรือเปล่า เนี่ยต้องจับอย่างนี้นะ <laughs> โอ้
ว้าว
เสร็จครับเสร็จแล้ว ตัวใหญ่อยู่ เอา
ทันไหมเนี่ย
อ่ะ
อ่ะปอไม่ใช่เหรอ โอ้พระเจ้า
ฮะ นั่นนั่น โอ้ไปไหนแล้ว นู่นไปแล้วนู่นแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วจ้า
ไหนตัวน้อย
อะไร
ไหลน้อยไหลน้อย
อืม ที่จุดเดินยัง
โอ้ยปลาไหล
โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่ โผล่มาจากไหนวะเนี่ย สงสัยอาติไปเหยียบใส่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย สงสัยอาติไปเหยียบใส่อะ
ไอรอนแมน
ปลาโทษปลาไหลพวกนี้ โอ้นี่
ว้าว
โอ้ ได้แล้วตัวใหญ่ออกมาจากไหนไม่รู้ โอ้ได้แล้วครับอีกตัวหนึ่ง
ที่เจอเมื่อกี้ก็ใหญ่แบบเนี้ยจับไม่ทัน
โอ้ย
โอ้ สองตัวแล้วนะออกมาตรงเนี้ย โอ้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  บ้านี่
พี่ นกก็บุเลยแต่ว่าจะยัดเสีย
ไม่ใช่ปลาช่อนเหรอ
โอ้ยปลาช่อนนี่ หัวปลาช่อนนี่โอ้ โอ้ออกมาให้จับเฉยเลยไอช่อนเอ้ยอ่ะ เขาเหยียบไปเหยียบมาก็ยังไม่หนี
นี่ไง
โอ้นั่นไง
นี่ไง
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
แต่ดอทุกพอแล้วมันก็ที่อะไรใช้ได้ไหม
ก็เห็นว่าเป็นปลาไหลก็ตกใจอยู่
โอ้ไป เดี๋ยวก็จะลงกลางปากกลางเนาะ จับไปยัง จับเลยใช่ไหม
ตั้งไม่ถ่ายแล้ว
โอ้ปลาช่อน
ฮะ
นี่
โอ้หัว
โอ้
นี่
หัว
เฮ้ย
โอ้จะลงน้ำแล้วโอ้โอ้โอ้
เอ้ย
ลงน้ำไปเรียบร้อย
บิดเด้ของเราด้วย
ไม่เป็นไร
ขี้ไก่
กะจะให้โชว์
โผล่หัวขึ้นมานิดเดียวต้องหาได้ดี
เดี๋ยวก็ต้องจับตรงนี้ใหม่เพราะปลาช่อนกิน
还有个种啊，还ปลาช่อน
ไหน
อันนี้เราก็จะว่าเรา
โอ้หางนี่ โอ้ไซส์สวย
ทำไมมีแรงเยอะจังเลย
โอ้ปลาช่อน
ได้แล้ว ฮะ
ปลาช่อน
ไหนไหนไหน
โอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ยังไม่เห็นเว้ยยังไม่เห็น
ตัวใหญ่
ได้แล้วเหรอ
นี่
โอ้ ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดของวันนี้แล้วมั้งเนี่ย
ฮะครบแล้วเดี๋ยว
อ๋อโอ้ที่นี่ที่เดียวเจอหลายตัวเลย
ช่วย
เธอพ่อมาเปิดดูมั้งเดี๋ยวสิ
โอ้โหปลาช่อน
เจอปลาช่อนอีกแล้ว เจอปลาช่อนอีกแล้วจ้า
ใหญ่เหมือนเดิมเลยนะ
นี่
มามาได้เลี้ยงหัวปลา
โอ้ เอาปลาดุกเหรอ ตัวปลาช่อนโอ้ปลาดุกตัวใหญ่ โอ้ได้แล้ว โอ้ที่นู่นก็อ๋อที่นู่นไม่ได้ โอ้ปลาดุกเยอะจริงๆเอา
ดูไม่ได้
โอ้นี่มันแหล่งรวมปลาดุกนี่หว่า
มันหนึ่งสองเราไปฝั่งนู้นสองปลาช่อน
โอ้
โอ้ ปลาดุกตัวใหญ่
นี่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 
ค่อยๆขยับ ออกไปแล้ว
หลุด
โอ้ตัวใหญ่ทั้งนั้น
ตัวใหญ่ โอ้ปลาช่อน โอ้ปลาไหล
เอาปลาไหลดีกว่าหรือว่าปลาช่อน
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขี้ไก่
ปลาช่อนก็มี นี่ไงนี่ไงปลาช่อน นี่ไง
โอ้โหโดดไปแล้ว
ข้างหลังไปอ๋อ จะบอกให้หมดเลย
โอ้
โอ้ปลาช่อน
ปลาช่อนตัวใหญ่จับเลย
จับเลย ปะโกปะโก
โอ้นี่มานี่แล้ว โน่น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 ไปหาพ่อแล้ว โอ้โหไปหาพ่อแล้ว
ว้าว
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้โอ้โห
ที่ไหนก็ได้จับ
อืม
อยู่ที่ไหนก็ได้จับ นกกำลังใจมีเนี่ยมาเลยสอง
จริง
เอ้ยน้ำน้ำน้ำพี่เอา น้ำเยอะนะน้ำ เดี๋ยวอยู่ ไปต้องเดียวนะ เดี๋ยวไปต้องเดียวนะ
โอ้ยปลาบูปลาบูปลาบู
อ๋อมาได้อ่ะ เดี๋ยวเขาขึ้นมา
คนละตัวหรือเปล่า
อันนั้นปลาสร้อย เวียจับเลย
ได้แล้ว
นี่ปลาบูจ้า
โอ้ อืม
นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่ นี่อีกตัวหนึงปลาสร้อย
น้ำ
นี่ครับใหญ่จริง
โอ้ ช่วยกัน จับเลย
โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้
ปะหมอวิ่งมาคนละ
นี่ครับ นี่ครับเราโชว์ให้ดูกันชัดๆทุกตัวเลยนะครับเวียตรงนี้มีปลาสร้อย ตรงไม้เนี่ย นั่นไง จับเลย
อ๋อ ไม่มันไปแล้ว
ชุบฉับเลยจับ ปลาสร้อยนี่ลื่นมากนะ ยิ่งไม่ใส่ถุงมือนี่ยากเลยเนี่ย
โอ้เขาดูนะพี่เหรอ
ตัวใหญ่แฮมแล้ว
ตัวใหญ่เนาะอ้วน
ใหญ่กว่าที่เราได้ที่บ่อ 7,000 อีก บ่อนั้นไม่ใช่ใหญ่แบบนี้โอ้
ปลาสร้อยปลาสร้อย
ปลาสร้อยอยู่ในนั้น
ปลาช่อนดอกมากเลย
จับไม่เคยทัน
โอ้ดูปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้
ติไปหลังอติแล้วโอ้อยู่นี่หนึ่งตัว โอ้โหโอ้โห
นู่น นู่น
โอ้นี่ก็มี
นู่น
โอ้โหโอ้
หา
นี่มี
ตาได้ละ
หลายตัวเลย
ปะชะ
โอ้อ่ะ เก็บไปหนึ่งแต้ม ตรงนี้ก็มี
ปลาสร้อย
โอ้เอาไปอีกแต้มหนึ่ง รัวๆเลย
อันนี้จับเลย
นี่ได้แล้ว
ไม่ได้ใส่ถุงมือ
ได้แล้ว
โอ้
ปลาดุก
โอ้ปลาดุก
โอ้
ตัวใหญ่เด้อตัวใหญ่ นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อน
โอ้พอก็ได้ปลาช่อนครับ
นี่ นี่
นี่อะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะ
นี่
เดี๋ยวได้
เดี๋ยวนี่เยอะเดี๋ยวใช้นี่ไม่หมดนะ
โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่นี่
นี่เยอะเดี๋ยวใช้นี่ไม่หมดเด้อ
อ๋อนึกว่าได้แล้ว
ได้ละ
อ๋อ โอ
ไอ้ยะ
้
เฮ้ย
โอ้ที่นี่ก็มีที่นี่ก็มี
พี่ไก่
อ่ะใส่ถังก่อน
ปลาดุกปลาดุก
เอา นี่ดูตัวใหญ่
โอ้
โอ้ปลาดุกครับตัวใหญ่เนอะ
อืม
นี่ปลาช่อน แต่ละตัว ไซส์ใหญ่พอๆกันเลยอะ แบบ2ตัวโล3ตัวโล
น้ำที่เกินยัง
ยังมีอยู่ป่ะหรือว่าหมดแล้ว เดี๋ยวหากันอีกสักหน่อยแล้วเราก็จะขึ้นจากบ่อแล้วนะครับ
นี่นะ
ที่นี่เป็นจุดสุดท้ายแล้วครับ
แล้ว
หมดแล้วจ้าหมดแล้ว
ไม่
ยังไม่หมดเว้ย
เขาหา
นี่ไงบอกแล้ว
ใจ
โอ้ไม่ใช่ปลาช่อนนี่หว่าปลาดุกนี่หว่า
โอ้
โอ้
ปิดฉากปลาดุกตัวใหญ่สวยๆครับ น่าจะหมดจริงๆแล้วคราวนี้